วิถีสุภาพบุรุษ
Luda. Now I may not be the worst or the best, but you gotta respect my honesty.
Gentleman Lifestyle ครบเครื่องเรื่องสุภาพบุรุษ
Anybody as bomb as me. So you can take this chance
กิจกรรมยามว่างของท่านสุภาพบุรุษหลายท่านนะครับ อาจจะมีความชอบเกี่ยวกับเรื่องของเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี ซี Xbox PlayStation Nintendo นะฮะหรือจะเป็นเกมใน iPhone แล้วเนี่ย ก็เป็นอะไรที่สามารถบันเทิงอารมณ์พวกเราได้พอสมควรเลยจริงไหมครับ และสำหรับวันนี้นะฮะ ทางเพจวิถีสุภาพบุรุษอยากจะมาอัปเดตครับสำหรับการเปิดตัวใหม่สำหรับ Sony นะฮะ ได้เปิดตัว PlayStation VR แว่นเสมือนจริงสำหรับ PlayStation โฟร์ ให้ทุกคนนะครับสามารถเข้าไปสัมผัสโลกแห่งเกมได้ เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภายในงาน จี ที เอส สองพันสิบห้า Sony นะครับ ได้เปิดตัว PlayStation VR หรือแว่น VR นะครับ ที่ก่อนหน้านี้เรารู้จักกันในชื่อ Project Morpheus นะครับผม เป็นอุปกรณ์ใช้สำหรับการเล่น PlayStation ซึ่งจะทำให้ผู้เล่นสามารถสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆในเกม ให้ความรู้สึกได้เหมือนกับเข้าไปอยู่ในโลกของเกมนี้จริงๆเลยครับผม นอกจากนี้นะครับ ทาง Sony ยังระบุอีกว่า PlayStation VR กำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนานะครับ ซึ่งจะมีการปรับแต่งในส่วนต่างๆอีก จนกว่าจะพัฒนาสมบูรณ์แบบครับ พร้อมทั้งร่วมมือกับนักพัฒนาเกมต่างๆ เพื่อสร้างสรรค์คอนแทคที่จะให้ประสบการณ์ใหม่ๆกับผู้เล่น ซึ่งจะสามารถสัมผัสได้ด้วย PlayStation VR นี้เท่านั้นครับ สำหรับกำหนดการวางจำหน่ายของ PlayStation VR นะครับ ยังไม่เปิดเผยในขณะนี้นะครับ แต่คาดเดาว่าน่าจะอยู่ช่วงประมาณปี สองพันสิบหก เนี่ยแหละฮะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับท่านสุภาพบุรุษที่เป็นแฟนๆสำหรับ PlayStation โอ้โหผมยังจำได้เลยสมัยผมนะ เปิดขึ้นมาปุ๊บ ตึงตึงตึงนะฮะจะเป็นโลโก้สีส้ม background สีขาวนะครับ เอาเป็นว่านะครับผมสำหรับท่านสุภาพบุรุษทั้งหลายมีความคิดเห็นอย่างไรกับ PlayStation VR นะครับผมลองคอมเมนต์กันไว้ที่ข้างล่างคลิปเลยครับ วิถีสุภาพบุรุษเพจแรกที่ทำให้คุณเข้าถึงการใช้ชีวิตแบบสุภาพบุรุษอย่างแท้จริง กดไลค์ไว้เลยจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนะครับ